ผ้าหอมหอมผ้าหอมหอมมามีอันนั้นเสร็จแล้วมามีอันนั้นเสร็จแล้วว้ายผ้าหอมหอมผ้าหอมหอมไม่เด็กๆว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเฝ้านอนอุ้ยวางปุ๊บก็จะนอนเลย นะลูกอะ วางปุ๊บก็จะนอนเลย อันนี้อ่ะหอมหอมเลยนี่ปั่นเสร็จใหม่ๆหอมหอมลูกอ่ะอ่ะนอนเลย อุ้ยที่นอนลูกอ่ะ เทงเทงเทง หอมหอมเลยหอมหอมเลยลูก เป็นไง นอนกันในนี่เลยเย็นสบายปั่นเสร็จมันใหม่ปั่นเสร็จใหม่ๆหอมหอมที่นอนปั่นทุกวัน นะ ที่นอนเด็กๆเนี่ยปั่นทุกวัน ปั่นทุกวันหอมหอม นะคะ นี่ก็ ที่นอนหมูจูน นะ นี่พี่นอนพี่โชค